สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้มาพบกับงานเรื่องหยางไค่ เอาครับมากันเลย ตอนที่1ดีละมาเริ่มกันเลย ข้าชื่อว่าหยางไค่เป็นศิษย์ฝึกหัดแห่งหอประลองยุทธหลินเซี่ยว ข้าเริ่มฝึกอยู่ที่นี่มาได้3 ปีก่อน แต่ข้าเพิ่งอยู่ระดับกายาเริงอารมณ์ ขั้นที่3เท่านั้น3 ปีในการเข้าถึงระดับกายา เริงอารมณ์ขั้นที่3นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ มันช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ศิษย์คนอื่นอื่นที่เข้ามาในเวลาเดียวกับข้าต่างก้าวข้ามระดับที่ข้าอยู่นี้หมดแล้ว และได้ไปอยู่ในสำนักที่มีชื่อเสียงต่างๆ นี่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับงานทำความสะอาดพวกนี้เพื่อจะอยู่ฝึกที่นี่ต่อไป หอประลองยุทธหลินเซี่ยว นี่พิเศษกว่า ที่อื่นเพราะว่า เหล่าศิษย์ที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ที่นี่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถอยู่ต่อไปได้ ผู้อ่อนแอจะถูกกำจัด กฎหมายที่เข้มงวดถูกนำมาใช้ได้อย่างไร้ที่ติอยู่นานหลายปี หากในสำนักอื่นๆ ยังคงมองมิตรภาพ ของพี่น้องมิตรสหายอยู่บ้าง แต่ที่แห่งนี้ไม่มี คำว่ามิตร หากเจ้าต้องการที่จะไต่ขึ้นไปอยู่ในระดับสูง เจ้าก็ควร จะก้าวขึ้นไปบนไหล่ของพี่น้องสานุศิษย์ของเจ้า เพื่อฝึกฝน และเหยียบย่ำ บนกองเลือดของพวกเขา หอประลองยุทธหลินเซี่ยวมีกฎว่า ศิษย์ที่มีอายุต่ำกว่า 14 ปี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาจะต้องฝึก 3 ปีเพื่อการทดสอบ ภายในระยะเวลา 3 ปี เจ้าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จากสำนักหลินเซี่ยว เพื่อให้ศิษย์มุ่งเน้นไปที่การฝึกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากสามารถฝึกยุทธก้าวผ่านระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่3ได้ จะสามารถก้าวไปสู่สำนักหรือ นิกายยันยิ่งใหญ่เข้าไปศิษย์ของสำนักหรือนิกาย หรือ ศาลกันก็ได้ เพื่อให้ยอดฝีมือ เหล่านั้นสอนวิชายุทธที่แข็งแกร่งให้แก่พวกเขา แต่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่าน เขาคนนั้นจะถูกขับออกจากสำนักหรือไม่ก็ถูกลดระดับไปขั้นศิษย์ฝึกหัด หอประลองยุทธ์หลินเซี่ยว มีศิษย์ทั้งหมด 3,000 คน แต่ศิษย์ฝึกหัดนั้นกลับมีไม่ถึง10คน ความปลอดภัยที่ไม่มีแม้แต่จะพลาดมื้ออาหารหรือ เหน็บหนาวไม่มีใคร มาสนใจ พวกเขาพยายามขับไล่ข้ามาหลายครั้ง ข้าจะไม่ยอมแพ้จะเกิดขึ้นอีก มนุษย์เรามีชีวิตเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้น ดังนั้น ควรเลิกทำสิ่งที่ไร้สาระและมุ่งหน้าสู่การสำเร็จเพียงเท่านั้น เฮ้ย ดูนั่นดิ นั่นหยางไคนี่หว่า นี่มันศิษย์ฝึกหัดหยางไค วันนี้เขาก็ยังแค่บ่มเพาะร่างกายนั้น ขั้น3 5 วันมาแล้วตั้งแต่ เขาประลองครั้งสุดท้าย วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะท้าทายเขาอีกครั้ง เขาจะแพ้อีกครั้งแน่นอน นั่นไม่แฟร์สำหรับเขานะ ทำตัวตามสบายเลยนะ ไม่มีใครคิดที่จะหยุดเจ้าหรอก เฮ้ นั่นเขานั่งทำอะไรนะ หยุดผลักข้าสิ นี่เขากำลังเข้าฌานงั้นเหรอ หยางไค ข้าเข้าใจนะ ให้เจ้าหยุดความพยายามของเจ้าเสีย อีกหน่อยพวกเราจะรุมประชาทัณฑ์เจ้าเอง เพื่อประหยัดเวลาของทุกคนดีไหม ใช่ๆ หยางไค โปรดพิจารณาความรู้สึกของพวกข้าด้วย พวกข้าไม่เหมือนกับพวกเจ้าหรอกนะ หลังจากต่อสู้กับพวกข้าจะต้องกลับไปที่ฝึกฝนกันอีก เจ้าอยู่แค่ การบ่มเพาะร่างกายขั้น3ยังไงซะเจ้าก็แพ้อย่างแน่นอน เสียงระฆังดัง9ครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์ ขึ้นมาจากตะวันตก วันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว มาต่อกันที่ตอนที่2นะครับ หลบไปซะ เลือกข้าสิ ข้าจะขอแค่หมัดเดียวพอจะได้ประหยัดเวลาของทุกคนด้วย เลือกข้าสิ พี่หยาง ข้าสัญญาเลยว่าจะจบให้เร็วที่สุด เลือกข้า เลือกข้า หยางไคเร็วเข้า เลือกสักทีสิโว้ย ฮ่าฮ่า พี่น้องทุกท่าน วันนี้ ข้าได้รับเลือก ดังนั้นโปรดอย่าโทษข้าเลยนะ ชิ โชคดีจริงๆเจ้าบ้า ศิษย์สามัญโจจิ้งจวน ระดับกายาการบ่มเพาะเริงระบำขั้นห้า ศิษย์ฝึกหัดหยางไคระดับการบ่มเพาะกายาเริงระบำขั้นสาม ศิษย์ผู้แข็งแกร่งสุดศิษย์ผู้แข็งแกร่งกล้า ศิษย์ขั้นสูง ศิษย์ขั้นกลาง ศิษย์สำนัก ศิษย์ฝึกหัด ในหอประลองยุทธหลินเชี่ยว มีการจัดอันดับชั้นแตกต่างกันไป ขั้นๆดังนั้น ศิษย์ผู้แข็งแกร่งกล้า ศิษย์ขั้นสูง ศิษย์ผู้แข็งแกร่งกล้าจะถูกเลือกจากศิษย์ขั้นสูงและจะกลายเป็นผู้สืบทอด ศิษย์รุ่นต่อไป ข้า เข้าอย่างนั้นสำนักแห่งนี้เพื่อฝึกฝนวิชายุทธ จินโต้จวน โจ้ตวนจิน คือ ศิษย์สามัญนั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักใดๆ โปรดชี้แนะด้วย หมัดสามัญ นี่มันกระทบกระเทือนแบบทั่วไปเลยนี่หว่า เอามาต่อกันตอนที่3เลยครับ ยอ เอ๊ะ ช่างแม่งเถอะ แม่งเอ้ย ข้าจะกลับมาซะแล้ว หมัดของมันเร็วกว่าของข้าก็จริง แต่ร่างกายของเขายังอ่อนแอมาก ข้าจึงล้มเขาได้แค่ง่ายๆ หากระดับของข้าไม่สูงกว่าเขา ข้าก็น่าจะเป็นฝ่ายที่นอนอยู่ บนนั้นแทน ศิษย์พี่หยางขอบคุณสำหรับชัยชนะ นั่นเขาคิดว่าเขาชนะเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่าเขาไม่เคยได้ยินคำว่าข่าวลือเกี่ยวกับหยางไคเลยสินะ น่าสนใจดีจริงๆ ข้าไม่ชนะ ข้าใช้แค่หมัดเดียวทำให้เขาล้มลง และข้าก็ชนะไม่ใช่หรือ ตามกฎของที่นี่ เขาควรยอมแพ้ เพราะเขาไม่สามารถสู้ต่อได้อีก อีกรอบ ลูกเตะขาคู่เหรอ เขายังมีแรง ทำมันได้อีกเหรอเนี่ย อีกรอบ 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 ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยางไคจะดื้อด้านขนาดนี้ ไม่ว่าประลอง ครั้งไหนๆเขาก็จะถูกทุบตีจนอ่วม ข้าไม่อยากจะ เชื่อเลยว่าข้าจะประลองกับคนแบบนี้ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนอื่นนะผมจะรีบทำให้นะครับ